กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ทุกคนเข้าสู่ช่องเกมเมอร์โนวันนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนหาเพชร Free Fire นะทุกคนเป็นกิจกรรมของแอปแอปหนึ่งนะทุกคนที่ชื่อว่า Not Calorie นะทุกคนเป็นแอปล้างขยะล้างข้อมูลของโทรศัพท์นะทุกคน ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะทุกคนมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ของเกม Garena Free Fire กันก่อนเลยนะครับ กิจกรรมตัวแรกนะทุกคนปืนคาราบาวคลังอาวุธแห่งโลกก่อนอนาคตนะทุกคน หลอมพลังสี่ผสานเป็นหนึ่งเดียวนะทุกคนนะ มาสุ่มกันได้เป็นตู้อีโวนะทุกคนวันที่ สิบ เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ กิจกรรมตำนานอสูรโลกใหม่กลับมาเยือนนะทุกคนวันที่ แปด เมษายนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนะทุกคนมาสุ่มกันได้นะ ก็ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยนะทุกคนนะ หน้าตาของแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะนี่ทุกคนเห็นกิจกรรม ข้างๆไหมทุกคนที่เขียนว่า Free Fire ทุกคนกดเข้าไปเลยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีกิจกรรม แบบนี้ทุกคนให้ทำภารกิจนะทุกคน Free Fire at Not Charity นะทุกคน กิจกรรมแจกเพชร Free Fire นะทุกคน ก็รางวัลมี บัตรบัตรเพชรนะทุกคนห้าร้อยแปดสิบสามเพชรนะทุกคนแล้วก็เพชรสูงสุดถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชรนะทุกคน มีภารกิจรายวันทุกคนเช็คอินทุกวัน รับชมคลิปนะทุกคนแล้วก็สแกนไวรัสล้างขยะ เพิ่มความ เร่งเร็วของความจำนะทุกคนประหยัดแบตลดอุณหภูมินะทุกคนกติกาทุกคนในช่วงเวลากิจกรรมคุณสามารถทำภารกิจรายวันและได้รับโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ บัตรประกอบด้วยบัตรหายากบัตรมหากาพย์และบัตรตำนาน คุณสามารถแลกของรางวัลด้วยบัตรต่างๆแลก Free Fire สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เพชรด้วยบัตรเก้าใบที่ต่างกันจำกัดหนึ่งครั้งแลก Free Fire ห้าร้อยแปดสิบสาม เพชรด้วยบัตรตำนานสามใบจำกัดหนึ่งครั้งแลกบัตร วี ไอ พี สามวันฟรีโดยบัตรมหากาพย์สามใบจำกัดหนึ่งครั้ง แลกคูปอง วี ไอ พี ด้วยบัตรหายากสามใบจำกัดหนึ่งครั้งมาลุ้นของขวัญกันเพชร Free Fire จำกัดเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นนะคนไทยเซิร์ฟเวอร์ไทยเท่านั้นเราจะแจกเพชรเข้าบัญชีของคุณภายในสิบวันทำการหลังจากสิ้นสุดกิจกรรมนะทุกคนนอตถือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในกิจกรรมครั้งนี้นะทุกคน ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว พี่จะมาลองสุ่มให้ดูเดี๋ยวพี่ไปทำภารกิจก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ นะทุกคนพี่ก็ทำกิจกรรมบางอย่างไปแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่มาสุ่มกันเลยนะทุกคนตอนนี้พี่จำนวนการสุ่มพี่สุ่มได้ห้าครั้งนะทุกคนนะ ก็มาสุ่มกันเลยทุกคนครั้งที่หนึ่งทุกคน โมโค่ทุกคน โอเคอันที่สอง โอ้เกลือทุกคนมีแล้ว อันที่สามทุกคนโอ้ได้แล้วอ่ะมีห้าใบเลย ที่สี่เกลือทุกคนเกลือมากเลย ที่สี่ทุกคนนะแบงค์ที่ห้าสุดท้ายทุกคนโอ้ เกลือมากเลยทุกคน ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ ทุกคนก็มาเล่นกันได้ทุกคนได้เพชรฟรีด้วย ก็ล้างขยะล้างข้อมูลโทรศัพท์ทุกคนทำให้พื้นที่ในโทรศัพท์เยอะขึ้นด้วยนะทุกคน กิจกรรมทุกคนเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน